พูดอะไร
เอาสับลงมาเลย เออ
เออ
โอ้ยสียัง
เอาไม่
อุ้ยสี
บ่ได้
สีไม่เข้มเท่า
สีนี้
โอ้แสดงว่าไม่แก่ที่ลูกนี้ลูกใหญ่เฉย
ไหร่ อืม
เนี่ย
เอาโอเคอยู่กรอบดีดี
สีวันไหนพี่อุ้ยเนี่ย
อืมอืมเมื่อเช้าแดงกว่านี้เนาะ
เออ อันนี้ใหญ่คือตัวนั้นน่ะ
แต่ว่ามันกันดีแล้วเด้พี่จอนมันนั่นแล้วเด้
แต่มันยังสิเหรอไม่ต้อง
เออเอาแค่นี้แหละอร่อย
ไม่ต้องให้
มันจะเละ
อืม
อืม พอดีแล้วพี่จอนไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องปล่อยให้
อุ้ยเม็ดเม็ดไม่มีเลยอ่ะ
ให้สุกมากหรอก
ไม่มี แต่วันเสาร์หน้าพี่จะตอนไหน
โอ้ยขอสองต้น
อันนี้เอาไปไว้ใช้อีก
ขอสองต้นนะอุ้ยขอไว้สองต้น
ขอแกไว้แล้ว พี่ขอไปพี่ไว้แล้ว
พี่ตอนพี่ตอนได้จะมาหกเจ็ดอันหมดแล้วว่าติดจักอันมีอะไรเงี้ย
เออ เอา
ฮอร์โมนก็ไปซื้อมา
อืมอร่อยอยู่
อันเหมือนมันแนวสิหลายแล้วเนาะ <laughs> บอกว่าเห็ดต้นทุนไปขาดทุนมันวะ
พันธุ์อะไรนะ
หงเป่าสือ
ใบแดง
ฮะ
หงเป่าสือ
ของเป่าซื้อเป็นของอะไร
เป็นพันธุ์ที่อร่อยที่สุดที่เขา
ของจีนใช่ไหมอืม
การันตีตอนนี้
อือหือ
พี่ยอมซื้อมาต้นเท่าไหร่ตอนนั้น
ต้นละสองร้อย
ดูเม็ดนิดเดียวเองอ่ะโอ้แต่ยังไม่แก่จริงพี่จอน
อืม ปลูกกี่ปีถึงได้กินเนี่ย
อืม
อีกนิดนึง
ปลูก ปลูกกี่ปี
หกเจ็ดเดือน
อ้าวเหรอหกเจ็ดเดือนเองเหรออ้าวเร็วนะ
เอา อีกนิดนึงเนี่ย
อืมอืม
แต่อันนี้มัน
แต่มันกินได้อยู่แต่ว่ามันยังไม่เต็มที่
ขอจะห้าต้น
เนี่ย
เดี๋ยวแต่มันงอกว่ายาก
ต้นต้นสองต้นก่อนก็ได้ค่ะเราจะไปปลูกอยู่นา
กินได้ถึงมันก็กินได้
อืมอร่อยอยู่นะ
เหมือนแหละไปเก็บมือเศร้า
พอดีนะกรอบดี
ไปเก็บมือเศร้าฮะสี่หน่วยเอาไปหันไอ้ช่วงกินสองหน่วย
ตอนที่ห่อพี่จอนห่อเอากระดาษขาวนี่ห่อเลยเหรอ
นี่
ห่อตอนมันลูกเล็ก
ที่ลงทุนหลายคือหยังนี่ อันนี้อันนึงแล้วก็กระดาษถุงพลาสติกอันยูวีพุ่นน่ะซื้อมาน่ะ
อืมอืม
โอ้สูงพอติดอยู่อีก
อ่า
หมายถึงว่าห่อ
ทำพ่อผิวมันสวย
อ่า
ห่อตั้งแต่ตอนมันหน่อยเลยมั้ย
ถ้าแบบนี้อะ
เออเข้ากับนี่แหละ
อืม
ที่จริงต้องต้องบิดอันนี้ออกก่อนด้วยนะเออ
อืม
ออกออกออก
ตอนที่จะจะห่อแล้วบิด
เจ้าจะ
อันนี้
อันนี้ออก
เจ้าจะขอการรับรองไหมมันมีกี่ต้น
ปล่อยอุ้ยไปสวนอายุพี่ดาสิคิดพี่ดาจะเอา
ขายใบ
GAP
อืม
ผักเคี้ยวนี่จะเอาออร์แกนิก
อินซี่ มี
มันอยู่หนอกหัวเด้จะต้องเอาเอาวินซี่ไปแล้ว
บอปีใส่ปุ๋ยหวานอยู่
อ๋อ
เจ้าต้องอนุเจ้าต้องขอ
ว่า ไม่ปลูกมะเขือเทศมาขออัน
การรับรอง
อืม
มาขออันปุ๋ยเพิ่นไปใส่เพิ่นซูให้อุยสามารถเห็นว่าอินซี่อินซี่อย่างเดียวอินซี่บ่แซ่บ
อันพันอันนั้นอย่างนี้พันเปิ้นของมีหน่วยใหญ่กว่านี้แต่ว่า
อินซี่บ่แซ่บเลย เจ้าจะมีจากพันอยู่บ้านเจ้า
สี่ห้าหาพัน
อืม
เปิ้นของมีตัวละสามร้อย
เลยกินเป็นแต่ได้กินน้ำบ่
เดี๋ยวมันกำลังเป็นหน่วยอยู่ด้วยเนี่ย
อืมเอาไหมเอามาให้กินแล้ว
พี่ลองเก็บไว้เนี่ยมันฝาดที่เศร้าเนี่ยมันทันแก่
มันกินกันยังขวาอยู่ตรงไหนอยู่
กรอบดีอร่อย
อันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่ติดฝาดนะ
แล้วกรอบ
แต่ว่ายังไม่เต็มที่
อืม มันกรอบดีนะ
พี่เห็นผิวมันสวยพี่
อืม
พี่
ผิวสวยค่ะ
พี่กันแต่ว่าลูกเมื่อเช้าหวานกว่าหนูว่า
พี่เห็นผิวมันใสแล้วพี่เลยเก็บ
สีสีสีแดงมันมันจะทำให้หวานขึ้นไหม
มันยังไม่ทันได้นั่นไม่ทันเต็มที่เนี่ย
น่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งพอดี
อืม สีแดงมันจะทำให้หวานขึ้นนะหนูว่า
ใช่
เพราะลูกเมื่อเช้ามันแดงกว่านี้แล้วมันหวานกว่านี้หน่อย อันนี้มันจะออกแนวกรอบของ
แต่ว่าความกรอบเนี่ยสุดยอดเลย
ก็
กรอบมาก อืม
อืม
อืมกรอบมาก
ไม่อันนี้อุ้ยเขาบอกว่า
มี antioxidant
ไม่ไม่ไม่ใช่ เขาบอกว่าไอ้ลูกออกออกใหม่มันจะยังไม่หวานชุดชุดแรกๆมันยังไม่หวาน
อืม
อืม
ถ้าต้นสมบูรณ์ใหญ่ขึ้นเนี่ย
อืม
หวานกว่านี้
กับแปดเดือนนึงเนาะสู
เอามา เอามาให้ชิมอีกหน่อยเด้อ
เขาได้ซื้อมากับกินของเขา.